สวัสดีครับ ผมวิรัต สอนศักดาครับ มาจากชุมชนสาวถี มาจากหนังเรื่องสาววิถี ในเบื้องต้นกับภาคภูมิใจดีใจหลายที่ว่ายังมีสื่อยังมีผู้เห็นความสำคัญของชุมชนสาวถีแล้วก็ได้พยายามมาดึงเอาที่ สิ่งดีๆที่มีในชุมชนเป็นวัฒนธรรมเก่าๆที่พ่อและแม่สร้างสมมาฮอดลูกฮอดหลานนี่ออกไปนำสื่อเสนอเป็นหนังในหนังของสาววิถีอย่างน้อยๆในเนื้อเรื่องของหนังนั้นก็เพิ่นก็ได้ดึงเอาหมอลำเอาเป็นเรื่องที่ว่าเชื่อมโยงไปหาจุดอื่นก็จากการเป็นหมอลำเราก็เห็นว่าในเนื้อเรื่องก็หมอลำ ผู้เพิ่นเป็นนักศึกษามาเรียนลำนั่นก็ภูมิใจหม้องนี้คือเป็นคนประเทศจีนไหมเพิ่นยังมามีสนใจเรียนลำนำเฮานะครับก็ถือว่าภูมิใจดีใจในหม้องนี้ก็คาดว่าในอนาคตก็คงสิหลังจากที่หนังเฮาตีแพร่ออกไปเพิ่นเห็นหลายๆจากนักศึกษาหลายประเทศเพิ่นก็อาจสิเข้ามาเรียนรู้มาศึกษาในชุมชนสาวถีเฮาดีใจครับ
肩膀为领康头顿顶来干，数个萨拉潘排转排，数个萨拉潘排转排。